รีวิว MK เหรอคะ โตมาก็เจอ MK แล้วอะค่ะ เป็นร้านอาหารประเภทสุกี้ยากี้ค่ะ หลักๆนะคะ ก็จะเป็นการสั่งแบบ à la carte แต่หลังๆก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณภาพนะคะ จากปันโป ส่วนมากนะคะเขาก็จะขายเป็นเซตค่ะ มีหมูไก่กุ้งขายแยกต่างหากด้วยค่ะ สามารถเข้าไปดูที่เพจเขาได้นะคะ แต่ละเดือนเขาก็จะจัดเซตโปรโมชั่นไม่เหมือนกันค่ะ ถ้ามากิน MK ก็ต้องสั่งเป็ด MK ค่ะ กับบะหมี่โยก ถ้าอยากกินคุ้มๆก็ไปแนวบุฟเฟ่เลยค่ะ แต่บุฟเฟ่นี่ไม่ได้มีทุกสาขานะคะ ต้องลองดูที่หน้าเพจได้นะคะ signature สำหรับที่นี่นะคะ เขาจะให้น้ำชาฟรีค่ะ เติมได้ไม่อั้นนะคะ ไม่คิดตังค์ด้วย แต่ถ้าจะสั่งน้ำอย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะคะ ก็เสียตังค์ตามราคาค่ะ ส่วนบะหมี่หยกเนี่ยนะคะ บางคนก็ทานแบบไม่ลวก บางคนก็ทานแบบลวกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนเราก็คือทีมไม่ลวก ราดน้ำจิ้มเป็ดหรือราดน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยก็อร่อยแล้วค่ะ ส่วนมากเมนูที่เราจะสั่งนะคะ ก็จะสั่งแต่ที่เราชอบมาทานนะคะ อย่างเช่นลูกชิ้นห่อสาหร่าย ลูกชิ้น MK หมูคุโรบุตะ วากาเมะ เห็ด แล้วก็ผักรวมค่ะ แต่เมนูของ MK มีเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆต้องเข้ามาดูเอง น้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำจิ้มผู้ใหญ่แล้วก็น้ำจิ้มเด็ก ไหนใครเคยทานน้ำจิ้มเด็กบ้าง สามารถสั่งพี่พนักงานเขาได้นะคะ ส่วนราคานะคะ ก็อยู่ที่ปริมาณที่เราทานเลยค่ะ เราเคยมาทาน MK คนเดียวด้วยนะคะ ในแต่ละครั้งที่มาทานก็ประมาณ 500 กว่าบาท แต่ถ้ามากับเพื่อนก็อีกราคานะคะ หารกับเพื่อนเอาค่ะ หรือว่าบางท่านนะคะ อยากทานแค่สุกี้แบบสุกี้น้ำสุกี้แห้ง ที่นี่เขาก็มีขายค่ะ ก็จะใส่เป็นถ้วยมาสำเร็จเลยค่ะ เหมือนเวลาที่เราไปกินแบบตามร้านอาหารตามสั่งเลย จริง ๆ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สุกี้ยากี้อย่างเดียวนะคะ ยังมีเมนูอื่นๆ อย่างเช่นคะน้าน้ำมันหอยอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ชอบสั่งมาทานเหมือนกัน หรือไม่ก็ติ่มซำค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นสาหร่ายที่เราชอบ ส่วนเวลาจ่ายตังค์ไม่ต้องลุกไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ เรียกพี่พนักงานเขารวบรวมบิลจ่ายตรงที่นั่งเราได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อยากดูเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูได้ที่หน้าเพจเขาได้เลยค่ะ